สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันอีกเช่นเคย หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมา ทีมสาวไทยของเราสุดต้าน ความใหญ่ ความสูงของทีมชาติโปแลนด์เจ้าภาพไม่ไหว ทำให้พ่ายไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะคะ ทำให้ทีมไทยในตอนนี้นะคะ คะแนนอันดับโลกลดลงมาจากเดิมอยู่ที่อันดับที่ สิบสี่ คะแนนสะสม สองร้อยสิบหก คะแนน ที่เราได้เพิ่มมาจากการเอาชนะตุรกีเมื่อวันก่อน สิบเอ็ดจุดแปดสอง คะแนน หลังจากที่เราแพ้โปแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมา คะแนนสะสมของเราก็ลดลงมาอยู่ที่ สองร้อยห้า คะแนน คือลดลงมาเยอะมากเลยนะคะ อาจจะเพราะว่าอันดับโลกของเราใกล้เคียงกัน คะแนนเลยลดลงมาเยอะ แต่ยังดีที่อันดับโลกยังอยู่ที่เดิมนะคะ คืออันดับที่ สิบสี่ เหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงและจากตรงนี้นะคะ เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ ใจสลาย แต่ทีมไทยชอบโชว์และเล่นวอลเลย์บอลอย่างมีศิลปะ ฉันรักและเคารพในการเล่นของพวกเขามาก มันเหมือนกับการต้องเอาชนะและเอาชีวิตรอดจากคลื่นยักษ์ทุกลูก ที่อยู่กลางพายุในมหาสมุทร ทีมไทยที่ฉันชอบตลอดกาล ความรักมากมายจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติโปแลนด์ และไม่เป็นไรสำหรับประเทศไทย คุณทำดีที่สุดแล้ว และขอโฟกัสกับนัดต่อไป โปแลนด์มีผู้เล่นที่ตัวสูงมากมาย และพวกเขาวางแผนได้ดี สู้ต่อไปทีมชาติไทย รักและสนับสนุนเช่นเคย อย่างไรก็ตาม แฟนๆในโปแลนด์ค่อนข้างดีและสุภาพด้วย ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆไปว่า เป็นแมตช์ที่สนุก ทีมโปแลนด์เล่นได้ดีมาก ยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้และฉันขอส่งกำลังใจให้กับทีมไทย ต่อมานะคะ ช่างเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ไทยสู้หนักมาก โปแลนด์เป็นเพียงกำแพงขนาดใหญ่ ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์และไทยอีกครั้ง เป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมาก คำทักทายจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาให้กำลังใจทีมสาวไทยไปว่า ประเทศไทยอย่าท้อแท้ โปแลนด์เอาชนะได้ยากจริงๆ ทักทายจากบราซิล ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่าว้าว โปแลนด์มาแรง ทีมบล็อกสุดปัง ไทยก็ทำได้ดีเช่นกัน ขอให้โชคดีทั้งสองทีม ก้าวไปข้างหน้า ยังมีทีมแกร่งอีกมากมายให้จับตามอง ต่อมาค่ะ ฉันรักผู้ชมชาวโปแลนด์ที่เคารพนับถือ ยินดีกับโปแลนด์ และขอให้โชคดีประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอให้โชคดีสำหรับทีมไทยในเกมต่อไป เดินไปข้างหน้า นักรบแห่งตะวันออกเฉียงใต้จากบราซิล ต่อมานะคะไม่เป็นไรนะประเทศไทย ไปต่อ ฉันรู้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ฉันยังคงสนับสนุนคุณ ผู้เล่นโปแลนด์ดีและยอดเยี่ยมมาก โปแลนด์เป็นเจ้าภาพที่ดีมาก พวกเขาอยู่ในลักษณะที่ดี พวกเขาไม่รบกวนการแข่งขัน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ยินดีด้วยสำหรับโปแลนด์ เกมของคุณยอดเยี่ยมมาก และสำหรับสาวไทยของฉัน ฉันสนับสนุนพวกคุณเสมอ สู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า วันนี้ไม่ใช่วันของประเทศไทย พวกเขาดูเหนื่อย ต่อมานะคะ ไม่เป็นไรนะสาวๆ วันนี้ยังมีอีกหนึ่งนัดในตอนเย็น เป็นการดีกว่าที่จะรักษาพลังของคุณไว้สำหรับแมตช์นี้ สู้ต่อไป เราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันรู้ว่าประเทศไทยสามารถทำได้มากกว่านี้ พวกเขาเป็นทีมที่กล้าหาญมาก Go Thailand ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะ ก็ได้มากล่าวถึงทีมชาติไทยของเราว่า ไทยแลนด์ คุณยังคงเป็นที่หนึ่งสำหรับฉัน จากฟิลิปปินส์ ต่อมานะคะ อย่าท้อแท้ประเทศไทย คุณมักจะได้รับความชื่นชม และความเห็นอกเห็นใจจากส่วนที่เหลือของโลก คุณทำดีที่สุดแล้ว เพื่อต่อสู้กับยักษ์เหล่านั้น ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวโปแลนด์นะคะ ก็ได้มากล่าวให้กำลังใจทีมไทยไปว่า นักวอลเลย์บอลตัวจิ๋วจากประเทศไทยเหล่านี้ พวกเธอมีใจที่รักในเกมการแข่งขัน ฉันมีความยินดีและให้เกียรติพวกเธออย่างมาก ขอแสดงความยินดีจากโปแลนด์ถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน ต่อมาค่ะ รักษาความเป็นคุณในแบบที่คุณทำนะสาวไทย ความกล้าหาญและการผ่อนคลาย ฉันรอคอยที่จะแสดงความยินดีกับประเทศไทยในนัดต่อไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์ และอย่ายอมแพ้ประเทศไทย ไปต่อในนัดต่อไป และพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเป้าหมายของคุณ ฉันเคารพผู้ชมที่มีสปิริตมาก นี่คือจิตวิญญาณของวอลเลย์บอล ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาพูดถึงการเล่นของทีมไทยในวันนี้ว่า การโจมตีและการสกัดกั้นของโปแลนด์อยู่ในประเด็นวันนี้ ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยไม่ได้เล่นดีที่สุด การจ่ายบอลก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนปกติ ทำให้พรพันธ์สร้างช่องว่างระหว่างบล็อกของโปแลนด์ได้ยาก ริเบโรคนที่สองที่ไม่ใช่ปิยนุชก็ไม่สามารถรับมือกับการโจมตีจากโปแลนด์ได้ แต่แล้วอีกครั้งที่ความแตกต่างของความสูงระหว่างทั้งสองทีมนั้นใหญ่เกินไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ โปแลนด์คือผู้ชนะ แต่ทีมชาติไทยชนะใจพวกเรา พวกคุณคือแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับพวกเรา ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ เราจะสนับสนุนคุณเสมอ รอยยิ้มของคุณคือปาฏิหาริย์ที่สดใส ต่อมานะคะ ทีมโปแลนด์ของโค้ชลาวารินี พวกเขาบังคับบล็อก บังคับเสิร์ฟ และเล่นกับผู้เล่นที่ตัวเล็กอย่างไทยได้ดี และในทางกลับกัน ทีมไทยไม่เหมาะกับผู้เล่นชุดนี้ ที่มีบล็อกสูงและสมบูรณ์แบบ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมโปแลนด์ และให้กำลังใจทีมชาติไทยไปว่า ยินดีด้วยโปแลนด์ คุณได้รับชัยชนะ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังสำหรับประเทศไทย พวกคุณยังมีที่สำหรับการพัฒนาอยู่เสมอ รักแฟนๆของโปแลนด์ในสนามจริงๆ ไม่มีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ ไม่มีเสียงโห่ร้อง ต่อมาค่ะ ยินดีด้วยโปแลนด์ คุณยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม ทีมไทยก็พยายามอย่างเต็มที่ และสม่ำเสมอมาก เก็บ สิบเจ็ด แต้มทั้ง สาม เซต ตั้งหน้าตั้งตารอนัดต่อไป ขอให้ทีมไทยโชคดี ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ทั้งสองทีมเล่นได้ดี โปแลนด์คุณเก่งมาก และประเทศไทยก็ดีมาก มันเป็นเกมที่สนุก ความคิดเห็นของท่านต่อมานะคะ ฉันอยากให้แฟนตุรกีเห็นแมตช์นี้ ผู้เล่นโปแลนด์ผสมผสานการทำงานเป็นทีม มีเทคนิคที่ดี และใช้ส่วนสูงที่มีอย่างชาญฉลาดแค่ไหน เพื่อเอาชนะประเทศไทยได้ สามต่อศูนย์ เซต ดังนั้นผู้สนับสนุนตุรกีจะไม่บ่นอีกต่อไป ถ้าฉันบอกว่าทีมของพวกเขาไม่สมควรที่จะอยู่ใน สิบ อันดับแรกของโลก ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม โดยเฉพาะทีมโปแลนด์ และความคิดเห็นต่อมาซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวไว้ว่า ไทยแลนด์ ฉันเคารพหัวใจของพวกคุณจริงๆ ทีมโปแลนด์พวกเขาสูงมาก พวกคุณสามารถเล่นได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้ว ไม่เป็นไรนะ สู้ใหม่ และฉันเห็นตารางการแข่งขันแล้ว ฉันรู้สึกสงสารพวกคุณจริงๆ สู้ๆนะ ทีมไทย ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติ ที่มีมุมมองต่อทีมชาติไทยของเรา หลังจากที่พ่ายให้กับทีมชาติโปแลนด์ไปขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต โดยส่วนใหญ่ก็ได้เข้ามาให้กำลังใจทีมนักตบสาวไทยของเรา และชื่นชมสปิริตของผู้ชมชาวโปแลนด์ ที่พวกเขาเชียร์อย่างสุภาพ และให้เกียรติทีมคู่แข่ง โดยเกมนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าทีมเราก็สู้เต็มที่แล้ว แต่ต้านความสูงความใหญ่ของทีมชาติโปแลนด์ไม่อยู่จริงๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นำความผิดพลาดตรงนี้ไปแก้ไขในเกมต่อไป โฟกัสเกมที่จะเจอกับโครเอเชียในเย็นวันนี้ ที่ผิดหวังมาก็ลืมความผิดหวังนี้ไปแล้วเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็เชียร์สาวไทยเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ